สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
พอคุณมีความรู้เสร็จปุ๊บคุณจะรู้ว่าคุณไปหาใคร เพื่ออะไรเพราะอะไร แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้แล้วคุณไปหาคนอื่นคุณก็ไม่รู้คุณจะคุยอะไรกับเขาถูกไหมฮะ ทั้งๆที่คนนั้นแบบว่าโห รวยมากหรือน่าจะช่วยคุณได้อะแต่คุณก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาจะ offer อะไรเขาหรือจะชวนเขาไปต่อยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เพราะในระดับสิ่งมีชีวิตหรือว่าในระดับของการปลูกหรือในระดับการเป็น grower เรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่า เราแค่คิดว่าเฮ้ยปลูกกัญชาแล้วก็เอาไปขายเราคิดแค่นั้นอะแต่ขายอย่างไรขายใครขายเมื่อไหร่ขายที่ไหน What where when why which นี่คือคำถามฮะ ว่าเราจะไปยังไงกันต่อไป คราวนี้ระดับสุดท้ายเนี่ยมันคือระดับของโลกเลยฮะ คือผมบอกก่อนว่าตอนนี้ สัญญาการส่งออก ซี บี ดี ของไทยที่จะไปต่างประเทศเนี่ยครับมูลค่าอยู่ที่ หกหมื่น ล้าน หกหมื่น ล้านนะครับล็อตที่ใหญ่ที่สุดนะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนกุมภามีนาคม ของบริษัทยักษ์ใหญ่ดังนั้นผมไม่กลัวว่ากัญชากลับไปผิดกฎหมายผมไม่กลัวเลยผมไม่กลัวเลยสักนิดนึง ทำไมผมถึงไม่กลัวถ้านายทุนลงทุนแล้วผมไม่เห็นกลัวแล้ว จบแล้วอันนี้คือใบการันตีแล้วว่ากัญชาไม่ผิดกฎหมายผมไม่ไม่ผมไม่ต้องทำแล้วพี่พี่ไม่ต้องทำนะเรื่องกัญชาถูกกฎหมาย ช่างแม่งมันพี่ จริงแล้วใครสนนะเพราะสุดท้ายพอถูกกฎหมายปุ๊บคนไปขอใบอนุญาตกี่คน คนทำถูกกฎหมายกี่คน ถูกป่ะ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นครับ แล้วก็สวมใบอนุญาตกันใช่ไหมครับแล้วก็ทำเหมือนถูกแต่ผิดกฎหมายเหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วคนที่ทำเรื่องกัญชาถูกกฎหมายคุณไม่คิดว่าหัวใจเขาทำเขาเขาจะรู้สึกกันยังไง เพราะเราไม่มีสิ่งหนึ่งนะที่มันเป็นระบบในระดับโลกหรือระบบนิเวศไม่ได้เพราะอะไรป่ะจิตสำนึกมวลรวม มันไม่มีใครใครเห็นเรื่องสาธารณประโยชน์หรือสาธารณมวลรวมอะว่าเฮ้ยถ้าแม่งถูกกฎหมายเราช่วยกันยกระดับเราสร้างอุตสาหกรรม industry สร้างสมาคมสมาพันธ์ เราก่อตั้งหน่วยงานที่ทุกคนแม่งสามารถได้รับผลประโยชน์เรามาแชร์ knowledge เรามาแชร์ innovation เรามาแชร์เทคโนโลยีกันถ้ามันมีแบบเนี้ย มันจะไปต่อได้ฮะแต่ทุกวันนี้มันเป็นอะไร ของกู ของกูทุกคนก็มีของกูของกูหมดแล้วคนที่ออกมาพูด ทำดีอย่าเด่นเดี๋ยวเป็นภัย ผมได้รับคำนี้มาตลอดชีวิตผมผมถามว่าสุภาษิตโง่ๆแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงในในประเทศเราอะ มันถึงเป็นในระดับโลกหรือระดับระบบนิเวศไม่ได้ไง เพราะใครทำดีทำเด่นที่อะไรมึงจะคอยอิจฉาเขาไปหมดใช่ไหม คอยจะทำร้ายคอยจะหักหลังกันไปหมดใช่ไหม ผมพูดอย่างหนึ่งนะเนี่ยคือความหัวควยครับ อันนี้คือของบ้านเราที่มันเป็นอยู่ มันถึงไม่มีวันสำเร็จสักทีหนึ่งนะ ทุกครั้งที่เรามาทำเรื่องอะไรนี้หรือผมไปทำเรื่องอะไรสักอย่างคนบอกเฮ้ยอย่าทำเลย อย่าเลย อย่าเลยเดี๋ยวมีเรื่องอย่าเลยอยู่เฉยดีกว่า ผมถามว่าไอ้คำว่าอยู่เฉยดีกว่าดีจริงๆเหรอครับ ไม่เห็นว่ามีอะไรดีเลยนะฮะตอนนี้ อยู่เฉยดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่เคยมีการเฉยใดที่ดีกว่าเดิมเลยครับ ยกเว้นการเพิกเฉยต่ออารมณ์ที่รุนแรง อันนี้มันคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจึงไม่สามารถเป็นระบบนิเวศได้ ผมสรุปให้ทุกคนได้เข้าใจนะว่า ถ้าเราอยากให้มันเกิดเป็นในระบบนิเวศได้แล้วทุกคนอยู่ได้เราต้องตั้งสมาพันธ์หรือสมาคมหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ ทุกคนแชร์องค์ความรู้ในการปลูกในการเก็บเกี่ยวในการพัฒนาสายพันธุ์แชร์ไปตรงกลางฮะ แชร์ไปตรงกลางเหมือนเราเปิด Open Source ฮะเป็นเหมือนเหมือนเราใช้ระบบบล็อกเชนนะเรานึกภาพเป็นเหมือนระบบบล็อกเชนแต่เราไม่ใช้บล็อกเชนเราใช้เป็นเหมือนกลุ่ม Facebook หรืออะไรได้ที่คุณหมอเล่าเรื่องการใช้กัญชาแบบมีประสิทธิภาพยังไง คนปลูกปลูกยังไงให้มีประสิทธิภาพนักพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ไงให้นิ่ง คนขายขายยังไงให้ขายดี คนทำการตลาดการทำการตลาดยังไงให้คนเข้าถึงเยอะ นึกภาพออกไหมฮะมันมีข้อมูลอยู่ตรงกลางเนี้ย มันเป็น Open Source และทุกคนก็เข้าไปดูมันได้เป็นใครก็ได้ที่สามารถดูสิ่งนี้ได้และให้เขาไปคิดกับตัวเขาเองว่าเขาจะทำไงต่อไปจากข้อมูลที่เขาได้รับแต่ปัญหาคือมันไม่มีข้อมูลตรงกลางตรงตัวเนี้ยไอ้ข้อมูลที่ทุกคนจะเข้าไปศึกษาไปรู้ได้เราไม่มีห้องสมุดประชาชนนะครับ ที่ใครก็ได้ขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตอะแล้วคุณก็เข้าถึงมันได้อะ เราไม่จำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงของใครในระดับไหนก็ตาม มันจะต้องมีข้อมูลกลางที่ทุกคนทำได้เข้าถึงได้ มีใครอยากทำด้วยกันไหมฮะขอยกมือหน่อยฮะ อยากทำข้อมูลกลางด้วยกัน นี่เรื่องกัญชาเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องที่พวกคุณก็ทำกันอยู่แล้วนะคุณถึงมาอยู่ตรงนี้กันถูกไหมฮะ เนี่ยครับจิตสำนึกแบบเหนียมอายบ้านแบบบ้านเรา อันนี้มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันติดพังผืด เอ่ <laughs> เนี่ยครับจริงๆอันนี้คืออันนี้คือธรรมเนียมบ้านเรามันดูเหมือนว่าคนยกมือแล้วมันจะดูโง่อะ บ้านเราจริงๆ ผมแบบ ผมไม่ได้ดูถูกความเป็นไทยนะผมมองว่าความเป็นไทยมันมี signature หนึ่ง คือเราแบบอะลุ่มอล่วยมันเป็นวัฒนธรรมอะลุ่มอล่วยคือเราเข้าถึงกันง่ายเราแบบ เราสมานฉันท์กันง่ายอ่ะขอแค่มีผลประโยชน์เถอะเดี๋ยวสมานฉันท์กันง่าย เราพร้อมจะยกโทษให้ มันเลยไม่สามารถไปในในระบบนิเวศได้เพราะบางบางเรื่องมันยกโทษให้ไม่ได้มันต้องเกิดการพัฒนาและการแก้ไข แต่พอเรายกโทษหมดทุกเรื่องมันเลยทำให้ไม่เกิดการแก้ไขและการพัฒนา อโหสิกรรมนะ นี่ผมพูดเรื่อง ecosystem จริงๆนะฮะนี่ผมพูด ecology จริงๆเพราะว่า มันเป็นระบบที่แบบว่าเฮ้ย มันถึงเวลาแล้วว่าเราจะไม่เพิกเฉยแล้วก็มานั่งคุยกันว่ามันจะไปยังไงกันต่อไปจบงานนี้ไปยังไงต่อ ไม่ได้ถามว่างานนี้จบยังไงไม่สนเลยฮะ ผมไม่มีความสนใจเลยครับว่า พูดเสร็จแล้วคนจะตื่น awakening กันเท่าไหร่คนจะตื่นตัวเท่าไหร่จะไปทำอะไรต่อไปผมไม่ได้สนเลยแต่ผมสนแค่ว่าผมเนี่ยจะทำอะไรต่อไป ผมสนแค่นั้นนะสนแค่ตัวเองว่าเราทำอะไรได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เรา aware action ได้อย่างเดียวมันเป็นสิ่งที่เรา active กับตัวเองได้ มีแค่ตัวผมเองที่ผมจะทำกับตัวเองได้ผมไปบังคับใครไม่ได้ใช่ป่ะ ผมจะบอกพี่ครับพี่เราใช้กัญชาแล้วเราก็มาทำยาที่ทำให้คนที่มีบุตรยากสามารถกลับมามีบุตรง่ายได้ด้วยการใช้กัญชา เราใช้ ซี บี ดี บวก ที เอช ซี เอ แล้วเราก็ผสม ซี บี จี ลงไป แล้วเราทำค่าอนุพันธ์เราทำ insolvent isolvent อะไรก็ได้ฮะเพื่อเราหา ค่าที่ดีสุดจนทำให้อสุจิแข็งแรง แล้วเราก็เอามาใช้ในรักษาผู้ป่วยที่มีบุตรยาก ความเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสน ใช่ครับ เราจะช่วยคนได้อีกเยอะจากการที่เราเริ่มคิดอะไรผมบอกกัญชาเนี่ยน้ำมันกัญชาเอาไปนวดดิเพิ่มขนาดกระจูได้ ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่ากัญชาคงใช้ได้แค่สูบผมบอกไม่ใช่ทาดูดดื่มดมได้หมด อะไรที่ผ่านอายตนะกัญชาทำได้หมด อะไรก็ตามที่มนุษย์ที่มีมนุษย์ที่มีกระดูกไขสันหลัง สัตว์ที่มีกระดูกไขสันหลังทำได้หมดกัญชาสามารถเข้าไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้หมด
ครับ
มันถึงเวลาที่เราจะต้องสร้างระบบนิเวศนะแต่อย่างแรกนะฮะที่ผมอยากจะชวนทุกคนทำมากที่สุดนะก็คือเรื่องของการที่เรารวมข้อมูลไว้ตรงกลางด้วยกันนะครับจนสร้างเป็นระบบนิเวศได้นะครับแล้วก็ขอบขอบคุณทุกคนนะที่มาฟังผมวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ สดมากครับ ขอบคุณคุณหลุยมากครับ คือผมคิดว่าเรื่องการเสนอเรื่องระบบนิเวศเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถใช้ วิธีคิดเหล่านี้ครับ กับทุกมิติของกัญชาได้เลยครับ ผมกำลังนึกถึง วิทยากรท่านต่อไปนะครับที่ที่จะพูดเรื่อง กัญชากับระบบสาธารณสุขพื้นฐานของประเทศเนี่ยครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไง ซึ่งเอาก็จริงแล้วมันก็คือระบบนิเวศหนึ่งไงจากบุคคลสู่หมู่บ้านสู่เครือข่ายอย่างเงี้ยครับ งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุยพูดไปว่าเราไม่สามารถยกระดับจากปัจเจกไปสู่ระบบนิเวศประชากร หรือแม้กระทั่งระดับชุมชนระดับโลกเลยก็ตามเนี่ย กัญชามันก็จะไม่สามารถยั่งยืนได้เพราะมันขาดระบบความสมดุลของความเป็นนิเวศของมัน มันไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆได้มันต้องอยู่เป็นสังคมหรือระบบ อย่างนี้ครับ ระบบสาธารณสุขก็เหมือนกันครับ มันต้องอยู่ภายใต้ระบบ แล้วสิ่งที่เราสูญเสียมามากในประเทศนี้คือนิเวศแห่งการรักษา เราเหลือแพทย์แผนปัจจุบันสาขาเดียวที่ได้รับการพัฒนา แต่วิธีการรักษาแบบอื่นเนี่ยถูกลบล้างไปหมดแล้วเพราะไม่ได้รับการส่งเสริม โดยเฉพาะมิติสมุนไพร แล้วการเกิดขึ้นของกัญชาวันนี้ในประเทศไทยเนี่ย ส่วนตัวผมมีความหวังอย่างยิ่งว่ามันจะกลายเป็นความมั่นคงทางยาที่ จะแปลเปลี่ยนระบบสุขภาพของประเทศไทย เพราะถ้าประชาชนมีกัญชาอยู่ในบ้านมันคือยาที่อยู่ในบ้านได้และยานี้จากหนึ่งครัวเรือนจะกลายเป็นชุมชนและจะวางรากฐานกับระบบสาธารณสุขของประเทศอย่างไร วันนี้เรา ได้บุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับที่ผมก็รู้จักมานานนะครับ ท่านเป็นอดีตสว กรรมการสิทธิ์ และล่าสุดก็เป็นอดีตคณบดีแพทย์ที่ม อุบลราชธานีนะครับขอเรียนเชิญคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระครับเชิญครับ